ขอความเจริญงอกงาม ไพบูลย์ในศีลธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม สาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน เจริญธรรม ท่าน ผู้ชมท่านผู้ ฟังธรรมทุกคน ทุกท่าน ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ ธรรมะ ตรงกับวันอาทิตย์ ที่เก้าเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปด อาจารย์ตอนนี้อยู่ที่แดนพุทธภูมิอยู่นะโยมนะ สถานที่ที่พระอาจารย์อยู่ตอนนี้ก็ที่เมืองพุทธคยา อันเป็นสังเวชนียสถานแห่งหนึ่ง ก็คือสถานที่ พระโพธิสัตว์เจ้าของเราได้มานั่ง บำเพ็ญเพียรใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เป็นบรมครูของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย ในวันพรุ่งนี้พระอาจารย์พร้อมคณะ ก็ จะต้องเดินทางกลับ แดนมาตุภูมิและ ก็คือประเทศไทย จำใจจากถึงที่ใจทั้งที่ใจไม่อยากจาก <laughs> แต่ก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ ของตัวของตน แล้วก็เดือนหน้า ถ้า ยังสุขภาพแข็งแรง ยังมีชีวิตอยู่ ก็ตั้งใจไว้จะมาพร้อมคณะ ในวันที่ หก ถึงวันที่สิบหกเดือนธันวาคมนี้นะซึ่งก็จะตรงกับ งานสวดสาธยายพระไตรปิฎก นะ ชาวพุทธทั่วโลกเลยนะโยมนะ เรียกว่าถนนทุกเส้น มุ่งสู่ เมืองหลวง ดวงจิตทุกดวงมุ่งสู่พุทธคยา ในงานสาธยายพระไตรปิฎก นานาชาติ ชาวพุทธมาเป็นจำนวนเรือน แสนเลยนะโยมนะ งั้นปีที่แล้วพระอาจารย์มาตรงกับ เขาแห่ แห่พระไตรปิฎกเนาะโยมแม่สะอิงมาด้วย เมื่อคืนนี้สัญญาณมันตัดมันหายไปนะฮะ วันนี้กลับมาถึงสัญญาณเน็ตไม่ดีวันนี้กลับมาถึงพุทธคยาใช้ ไวไฟ ก็พอมีสัญญาณให้บ้างเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายบ้าง ก็เลยถือโอกาสในการอัปเดตอาการให้โยมได้เห็น โมเมนต์พอคู่มรณภาพละบ่ว่าซะนะ <laughs> ผู้ลังคน วันนี้ก็เกือบมรณภาพนะโยมนะ เป็นการมาอินเดียที่พระอาจารย์เป็นหนักมาก ครั้งนี้ก่อนที่จะเข้ารายการโยมเชื่อไหมพระอาจารย์อ้วกสองครั้ง นะ สำลอกสิ่งที่กินไปเมื่อช่วง อ่าเมื่อช่วงอะไรนะที่เราแวะอยู่ที่วัดไทยสสารามไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเอ่ย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่เอ่ยอ้วกออกมาหมดเลยนะโยมนะ เออพออ้วกออกมาก็ดีหน่อย ไม่ไอ อ่าไออยู่ไม่ใช่ว่าไม่ไอ นะฮะ ออกทั้งน้ำหูน้ำตาเลยแหละโยม ออกทั้งรูหู ออกทั้งรูจมูกออกทั้ง น้ำตานะโยมนะอืม ก็ คาดว่าน่าจะดีขึ้น นะฮะ น่าจะดีขึ้นแต่เมื่อคืนนี้ก็ไอทั้งคืนนะโยมนะ ไป ได้นอนอีกทีก็ประมาณตีสอง นะครับ อ่าทักทายโยมแม่แม่ญาติธรรมของเราทุกท่านทุกคนเด้อ ส่งความรักความหวังดีความปรารถนาดี ให้เราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญกัน อาจารย์พร้อมคณะ มีโยมแม่ อนงศาสตร์แล่น จากประเทศเดนมาร์ก มีโยมแม่หนูเพียรปนาโกโยมแม่จากบุรีรัมย์ โยมแม่อนงจัดไทยสงฆ์จาก จังหวัดจังหวัดเพชรบูรณ์โยมแม่ลำไย จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ ท่านพระอาจารย์อรุณเตชะพโล นะฮะ ซึ่งเป็นเพื่อนพระอาจารย์นี่แหละ <coughs> ก็ได้เดินทางมา จาริก ตามรอยบาท พระศาสดานะโยมนะ ตามรอยเท้า ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็ เก้าวัน นะเก้าคืนคืนนี้สิบวันพรุ่งนี้ ก็ เรามาครบทั้งสี่สังเวชนียสถานนะโยมนะ แล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองพาราณสี นะฮะ เมืองสาวัตถีเมืองกุสินาราเมืองเนปาลกรุงราชกรุงกบิลพัสอย่างนี้รามคามอย่างนี้ราชคฤห์ไผ่สาลีพุทธคยา เมืองนั่นเมืองนี่นะโยมนะ รู้สึกตื้นตันใจรู้สึกอิ่มบุญมากนะฮะวันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกมาไลฟ์สดแจ้งอาการให้โยมได้ทราบแล้วก็จะได้อนุโมทนาบุญนะฮะ อนุโมทนาบุญ กับบุญ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นมีจากคณะของเราได้จาริกแสวงบุญในครั้งนี้นะขอบุญนั้นกุศลนั้นจงสำเร็จแก่ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่พิมพ์สาธุ ที่แชร์ไปตอนนี้สาธุ ขอให้ใจบุญเหมือนพระเวสสันดร ให้ได้รับพรสิบประการเหมือนนางผุสดี ให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขามีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะ ให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกาเศรษฐีขอให้มีโชคมีลาภเหมือนดังพระศรีวลี ขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลและนานเถิดสาธุ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะโยมนะก็คงจะถึง สุวรรณภูมิก็ประมาณหนึ่งทุ่ม ก็คงจะเดินทางกลับวัดเลย คงจะถึงวัดประมาณ ตีสามตีสี่นั่นแหละ ก็จะได้พักผ่อนยาวไม่สบายนะโยมนะ เออ สาธุขอโมทนาเด้อใครพิมพ์เอา ใครพิมพ์คำว่าสาธุขอให้ได้บุญหลายๆเด้อ อุตส่าห์แบบป่วยก่อนมาอินเดียแล้วนะ ผู้ข้า เจ้ากรรมนายเวรหลายบ่ ว่าซั่น ไม่หรอกพระอาจารย์ ที่ ไม่ได้โกนหัวนี่ ไม่ใช่ว่าไม่รู้วันพระวันโกนนะโยมนะที่จริงวันโกนก็ผ่านมาแล้วแต่พระอาจารย์ยังไม่โกนอากาศมันเย็นถ้าโกนปั๊บนี่จะเป็นหนักวันนี้อีก นะฮะ กลับไปถึงจะไปโกนนะโยมนะ ถึงจะไปโกนศีรษะ นะครับ ก็นำบุญมาให้โยมได้อนุโมทนาเมื่อกี้นี่พระอาจารย์พร้อมท่านพระอาจารย์อรุณ ก็ได้ไปซื้อผ้านะ ห่ม นะหลวงพ่อ พุทธเมตตานะโยมนะ ผ้าอย่างสวยเลยนะโยมนะ ราคาก็ หนึ่งพัน นะหนึ่งพัน แล้วก็ ซื้อผลไม้อีกนะโยมนะซื้อดอกไม้ซื้ออะไรไปอีกก็รวมๆแล้วก็ เกือบ สองพัน มั้งนะโยมนะก็เข้าไปน้อมถวายให้โยมและปัจจัยที่โยมได้ ร่วมบุญมานั่นแหละ แต่เสียดายเขาไม่ให้ เอาโทรศัพท์เข้าไปก็เลยถ่ายให้โยมเห็นภาพไม่ได้นะแต่ก็บุญสำเร็จแล้วพระอาจารย์เก็บภาพหน้าทางเข้าแล้วก็ด้านในก็ให้ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายให้โยมนะโยมนะแต่คนเยอะมากเข้าไปห่มองค์ท่านไม่ได้ก็เลยฝากไว้พระอาจารย์ท่านก็ตื่นแต่เช้าตีห้าท่านก็จะเอาไปห่มเลย นะฮะก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะเจ้าค่ะสาธุ แล้วก็ไปซื้อผ้าคลุมไหล่มาแล้วโยม อย่างบางนะโยมนะแล้วก็เนื้อนิ่ม พระอาจารย์ตั้งแต่มาอินเดีย ชอบมากผ้าเนื้อนี้โยม มันเหมือนเนื้อมิสลิน เหมือนจีวรที่เราห่มมันนิ่มมันนุ่ม มันบางพระอาจารย์ว่าเย็น นะ แล้วก็เป็นผ้ารัดอกได้พระอาจารย์ว่าแล้วก็ เหมือนผ้าไหมเลยนะโยมนะก็ซื้อไปจำนวนยี่สิบผืน ในการไปน้อมถวาย พระภิกษุสามเณรในวัดของเราเขาก็ขายสอผืนละสองร้อยรูปีนะโยมนะ สองร้อยรูปีพระอาจารย์ก็ต่อได้ ต่อได้ผืนละร้อยนั่นแหละโยม แต่พระอาจารย์ชอบมากตั้งแต่ซื้อผ้าคลุมไหล่ไปพระอาจารย์ว่า รุ่นนี้สวยนะอืม สวยมาก นะฮะก็จะไปน้อมถวายพระภิกษุสามเณรที่ อยู่ในวัดของเรา เห็นคลิปพระเณรผู้ขาไปสอบบ่โยมโอ้ยเห็นแล้วก็เป็นตาหัวขวัญเนาะ เห็นแล้วก็เป็นตาสงสารลูกพระลูกเณรเจ้าของ พระอาจารย์ฝนตกว่าซั่นก็เลยเขาไปนั่งด้านหน้านางตากันโอ้ยซื้อรถคันใหม่แน่พระอาจารย์เพิ่นนะ <laughs> เณรตาบอดอืม นะสาธุโขโมทนานะครับผมมาอัปเดตอาการให้โยมได้รับทราบเมื่อวานก็อ้วกแต่อ้วกครั้งเดียวแต่วันวันนี้วันนี้อ้วกสอง ดีเดินไปทันนะโยมนะก็เลยไปอ้วกตรงที่ จุดล้างหน้าแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็มาบ้างมาไม่มาบ้าง ก็พรุ่งนี้ก็กลับแล้วโยมแล้วก็วันถัดไปก็ จะได้เข้ารายการตามปกติแล้วนะโยมนะจะได้เข้าตามรายการตามปกติ แล้วก็เทียนที่โยมได้ฝากมาจุดไหว้สังเวชนียสถานสี่ตำบลพระอาจารย์ก็ได้แบ่งให้จุดในสถานที่ต่างๆจุดจนหมดเลยนะโยมนะบุญสำเร็จแล้วอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะสาธุกลับไปนี้พระอาจารย์จะไปหุงสีผึ้ง เพราะว่าขี้เทียนนะขี้ผึ้งเทียนที่พระอาจารย์ไปจุดในสถานที่สำคัญต่างๆพระอาจารย์เก็บกลับมาด้วยเอา ศักดิ์สิทธิ์คักแล้วบัดนี้ เมตตามหานิยมเดี๋ยวบริกรรมเดี๋ยวจะไปหุงสีผึ้งนะโยมนะ เอาไว้แจกโยมที่มาสวดมนต์ข้ามปีนั่นแหละโยม นะสีผึ้งเพราะเป็นขี้ผึ้งแท้นะโยมนะ คนอินเดียเขาก็ขอไว้ว่าจะเอาไว้จุดไว้จุดไม่ได้ว่า เราก็จุดจนหมดเลยนะแล้วก็เอาบางส่วนที่ เหลือไว้เพื่อที่จะมาหุงเป็นสีผึ้ง เมตตามหานิยมนะโยมนะได้มวลสารมาจากสถานที่ สำคัญไม่ว่าจะเป็น กูดาคารศาลาป่ามหาวันนะโยมนะ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ สถานที่พระพุทธเจ้าท่าน ท่านให้พระอานนท์ได้ทำน้ำพระพุทธมนต์นั่นแหละนะโยมนะ อาจารย์เพิ่งดีขึ้นนะโยมนะก็เลยไลฟ์สดได้หน่อยหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเสียงไม่ได้อ้วกน้ำหูน้ำตาออกขออภัยจริงๆนะโยมนะ อาจจะไม่ได้อ่านเฟซอาจจะไม่ได้อ่านไลน์เด้อโยมแม่สะอิงชื่นสกุลโยมสุรพลลอยเต้โยม แม่แม่ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเห็น เข้ามาชม นะครับ ก็ รามคามก็มอบหมายให้ท่านพระอาจารย์อรุณพร้อมโยมแม่แม่ท่านก็ไปจุด ถวายให้นะที่ เจดีย์ที่มีพญานาคเฝ้าปกปักรักษานั่นแหละพระอาจารย์ไปไม่ไหวตอนนั้น เริ่มป่วยจริงๆเลยคือตอนอยู่เนปาล เดินไปตอนเช้าๆอาการมันไม่ดีอยู่แล้วโยมยิ่งพอไปใกล้จะถึงอุ้ยมันหนาว มันหนาวสั่นเลยนะโยมหนาวเข้ากระดูกเลยนะโยมนะ เออหนาวมาก ขึ้นมาลบต้องคุมโปงเลยมันสั่นด้วยนะฮะ แล้วก็ ไข้ขึ้น เมื่อไข้ขึ้นเสร็จแล้วก็ ทำท่าเหมือนจะหายเว้ยกินยาเว้ย เอาไปเอามาไอไอมาสองวันแล้วแล้วก็อ้วกมาสองวันแล้ว นะแต่ จะกลับไทย แม่แม่ อ่าแล้วก็ให้ไปหาหมอว่าอย่างนั้นไปฉีดยาเคยได้ยินแต่ว่าเข็มอินเดียนี่ต่างจากเข็มไทยเข็มใหญ่นะ <laughs> ก็เลยไม่กล้า <coughs> เป็นคนไม่เป็นคนที่กลัวเข็มอยู่แล้วนะโยมนะก็เลยไม่เป็นไรหรอก แน่ๆกลับไปนี่ จะไปมรณภาพที่ประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เป็นหนักนะรอบนี้ <coughs> เพราะมันมีเชื้อตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาอยู่แล้วนะโยมนะ พอมาโดนฝุ่น ฝุ่นเยอะ ตรงด่านที่ข้ามเนปาลไปนั่นแหละพระอาจารย์เดิน ไม่ได้เอาแมสมาด้วย ก็เลยสูดเข้าไปเต็มๆเลยระคายคอตั้งแต่ตอนนั้นขมคอตั้งแต่ตอนนั้น พอ ไปนอนที่เนปาลตื่นเช้ามา ได้เรื่องเลยนะโยมนะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะโยมนะ มันไม่มีบารมีไม่เกิดนะโยมนะ คือสถานที่ต่างๆพระอาจารย์ก็เคยมาแล้วแหละนะโยมนะแล้วก็เดือนหน้าก็จะมาอีกนะฮะ ถามว่ามาอินเดียแล้วได้อะไรโยมบางท่านบางคนว่าโอ้ทุกวันนี้บ้านไทยเมืองพุทธของเราเนี่ยเขาก็ทำเจดีย์จำลองทำหลวงพ่อพุทธเมตตาทำสังเวชนียสถาน นะฮะจำลองเยอะแยะต้นโพที่บ้านเราก็มีวัดที่บ้านเราก็มีทำไมไม่ไปไหว้ไม่ไปทำบุญ <laughs> โยมหลายท่านหลายคนก็คิดอย่างนั้นหรือบางทีเขาก็ทำเป็นคลิปเป็นสื่อต่างๆออกมาให้เห็นในโทรทัศน์ไม่จำเป็นต้องดันด้นหอบสังขารมาไกลถึงขนาดนี้เลยนะ ใช่ไหมโยมนะ ใช่ไหมอ่า ใช่เจ้าค่ะ <laughs> ก็ ก็ก็สุดแล้วแต่โยมจะ สุดแล้วแต่โยมจะจะว่า นะฮะ ก็เราจะไปห้ามความ คิดของใครก็ไม่ได้นะโยมเนาะ ดังนั้นการที่มาเนี่ยก็ เรามาตามคำบอกของพระพุทธเจ้านะโยมนะพูดเป็นภาษาศัพท์ให้โยมเข้าใจง่ายๆเด้อ ก็คือพระพุทธเจ้าท่าน ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนาะ พระอานนท์ก็ไปถามว่าเออแต่ก่อนนี่ คนมาก็ยังเห็นพระองค์นะได้มาพบปะได้มาพูดคุยได้มาฟังธรรมได้มาสนทนาแต่เมื่อพระองค์นิพพานไปแล้ว คนก็มาหาพระองค์ไม่เห็นพระองค์ นะจะทำยังไง พระพุทธเจ้าก็เลยดูก่อนอานนท์สังเวชนียสถานสี่ตำบล ก็คือสถานที่เราประสูติ ที่สวนลุมพินีวันเนปาลปัจจุบันนี้สถานที่เราตรัสรู้ที่พุทธคยาที่พระอาจารย์อยู่ตอนนี้ สถานที่เราแสดงธรรมที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสี และ สถานที่เราเสด็จดับขันธปรินิพพาน บุคคลใดนะพูดเป็นภาษาโยมเข้าใจง่ายๆได้มาด้วยจิตอันเลื่อมใสด้วยใจอันศรัทธาเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมสู่สุคติโลกสวรรค์ว่าง่ายๆคือตายไปแล้วไปสวรรค์ นี่เป็นคำกล่าวของพระพุทธเจ้านะโยมนะ ที่ท่านตรัสกับพระอานนท์ดังนั้นก็เลยถามว่าหลายคนว่าเออ ทำไมต้องหอบสังขารอินเดียก็โซกปรกเดินทางก็ไกลนะฮะ เออ <laughs> นะฮะโยมมาแล้วโยมจะติดใจเหมือนท่านพระอาจารย์อรุณนะ จะมาให้ได้ทุกปีท่านว่าอย่างนั้นนะโยมนะ ถามว่ามาอินเดียมาทำไมหนึ่งแหละมาไหว้พระนะโยมนะ นะ สองได้มาพบปะสิ่งต่างๆสิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินไม่เคยดูจะได้เห็นได้ยินได้ดูได้พูด ที่เมืองนี้ อินเดีย มาพบปะสิ่งต่างๆมาเปิดกว้างทางความคิด เออโยม ประเทศอินเดียนี่แต่ก่อนเป็นศาสนาพุทธก็จริงแต่ทุกวันนี้ศาสนาพุทธหายส่วนมากก็เป็นฮินฮินดูใช่ไหม ฮินดูฉะนั้นคนอินเดียเนี่ยเขา เวลาเดินผ่านพระเนี่ยบางทีก็เดินชนกัน ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเดิน ผู้หญิงเดินสวนกับพระนี่ โดนตัวกันนี่นะฮะ ก็เป็นการมาเปิดแต่เราก็ระวังนะโยมนะ ระวังแต่ที่นี่ก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะ มาเปิดกว้างทางความคิดนะฮะมาตั้งจิตปฏิบัติธรรมนะ ร้อยทั้งร้อยของคนที่มาพุทธคยาหรือว่ามาสังเวชนียสถานสี่ตำบลหรือแม้แต่มา มา ประเทศอินเดียนี่ก็มาเพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมนั่นแหละโยมนะฮะดังนั้นมาตั้งจิตปฏิบัติธรรมมาน้อมนำสิ่งดีกลับไปนะได้กำลังใจอย่างมากได้ไปกรา บ ตรงเบื้องหน้าพระปางปรินิพพานเป็นมงคล แก่ชีวิตของอาตมาภาพเหมือนกับลาพ่อเราพ่อเราเพิ่งจากไปเมื่อไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงกราบลงชื่นใจมาอินเดียสิบห้าครั้งเคยเข้าไปนั่งใกล้ๆแบบนั้นสามครั้ง นะโยมนะ เออแล้วก็ตัดภาพ ตัดวิดีโอลงให้โยมได้ดูอยู่เนาะเอาเพลงหยาดน้ำตาพระอานนท์มานะฮะเศร้านะโยมเนาะนะ มาน้อมใจมาน้อมนำสิ่งดีกลับไปมาทำใจให้ใกล้พระนิพพาน นะ ได้ไหว้พระเต็มอิ่มเนาะนะอิ่มแล้วอิ่มจนจุกเลยเนาะท่านอาจารย์นรุณ ได้มีรอยยิ้มเต็มปากเอ้ยยิ้มแล้วถ่ายรูปยิ่งจังแขวแห้ง <laughs> ลูกค้านี่ยิ้มเก่งเก่งเวลาถ่ายรูป อันนั้นได้มีรอยยิ้มเต็มปากนะได้บริจาคเต็มศรัทธานะโยมนะนะพระอาจารย์ว่าเวลาจะทำบุญอะไรก็แต่ให้โยมได้ทำบุญตามกำลังทรัพย์ นะเต็มกำลังศรัทธานะพระอาจารย์ก็ให้ทานไป ให้เด็กก็ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวจะลงให้โยมดูโอ้ยวันนี้ไปเจอพาแม่ๆไป อ่าอ่าอ่า Sleeping Buddha นะพระนอนใหญ่ ไปเห็นผู้หญิงเด็กคนหนึ่งโอ้ยมองเห็นมันแต่ไกลนึกว่าผีโป่งอย่างน้อยคือผีโป่ง <laughs> ว่าแต่ผีโป่งว่าวว่าวขึ้นถ่ายมามามาอยู่ให้เขานะได้บริจาคเต็มศรัทธามาในครั้งนี้ก็ร่วมทอดพระป่านะโยมนะวัดที่พระอาจารย์ไปพักก็ทอดวัดละ หนึ่งพันนะเงิน นะหนึ่งพันบาทวัดที่เราแวะไปฉันเพลก็พระอาจารย์ก็ร่วมบุญวัดละห้าร้อย เอาเฉพาะร่วมพระป่านี่ก็หมดกับสองหมื่นอยู่นะโยมพระอาจารย์นะฉะนั้นได้บริจาคเต็มศรัทธา ได้ก็ปัจจัยที่โยมได้ร่วมบุญบูชาเทียนมานั่นแหละโยม ได้บริจาคนะฮะบูชาเทียนโยมร่วมบุญมาได้ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่แหละประมาณนี้นะพระอาจารย์ก็ปัจจัยนั่นแหละในการมา ร่วมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ที่พระอาจารย์จองตั๋ว มาใหม่นะฮะบินตามแม่ๆมานะจองตั๋วใหม่ของ นะ การบินไทยนั่นแหละนะฮะได้บริจาคเต็มศรัทธาได้สติปัญญาเต็มสมอง นะได้ติตอง เต็มสติพระอาจารย์แลก เงินที่โยมแม่สวรรค์ท่านให้มาห้าพันนะฝากมาให้แม่อนงแม่อนงท่านก็ถวายพระอาจารย์เอาไปแลก อ่าเป็นเงินรูปีนี่ ให้ทานแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่จนหมดเลยนะเออ ให้เด็กขอทานบ้างให้นั่นให้นี่บ้างนะ ฉะนั้นได้สติปัญญาเต็มสมองได้ติตองเต็มสติได้ปิติเต็มหทัยรู้สึกปลื้มใจ ดีใจภูมิใจเหลือเกินนะโยมนะ นะฮะได้ฟังธรรมบรรยายเต็มวันนะ อ่ากลุ่มนี้ดีมากเลยนะท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะท่านก็เป็นเคยเป็นพระมาก่อนเคยมาเรียน ที่นี่ที่เมืองพาราณสีจบปริญญาพูดเข้าใจง่ายนะฮะ ได้ได้ปิติเต็มหทัยได้ฟังธรรมบรรยายเต็มวันได้เห็นสวรรค์สวยหรูนะฮะ สวยหรูนะฮะ ฉะนั้นเรามาอินเดียเราต้องมีคุณสมบัตินะ คุณสมบัติของผู้แสวงบุญที่ดีได้ไหว้พระทุกเวลาได้น้อมวันทาพระพุทธองค์ ได้จิตประสงค์ฟังธรรมมีจินตนากรรมดีที่ถี่ถ้วนหมั่นทบทวนถึงความดีแล้วก็มอบชีวีนะต่อพระรัตนตรัยนะฮะ และที่สำคัญนิยม ใครที่จะมาแสวงบุญนี่จะต้อง มีคุณสมบัติดังนี้นะโยมนะ หรือว่าควรทำตัวดังนี้นะวางแผนเดินทางเหมือนฝรั่ง นะฝรั่งเวลาเขาจะไปไหนเขาจะศึกษาก่อนเขาจะดูก่อนนะโยมนะนะใช้สตังค์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ประหยัดนะโยมนะฮะ มีต้นทุนแบบไทย นะฮะ มีต้นทุนดีพวกเราคนไทยนะฮะ แล้วก็นะไหว้พระเหมือนพระนะโยมนะเออ เออ ทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นเลยสวดบทพิเศษด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงเวลาเหมือนอเมริกันนะต้องตรงเวลานะโยมนะ แล้วก็จดบันทึกตำราเหมือนอังกฤษมีจิตศรัทธาเหมือนทิเบตโอ้คนทิเบตนี่เขาศรัทธามากเลยนะขึ้นเขาคิชกูฏนอนกราบท่าอัสดางข้าประดิษฐ์โยมแม่ โยมแม่ประภาวีนอนราบไปกับพื้นตั้งแต่ทางขึ้นถึง บนยอดเขาคิชกูฏโอ้ศรัทธาเขาอันเฮาอ้วนปานนี้ไปเห็นโอ้ยสิได้พ่อ สีหาโลกบวลา ยานามืดนะฮะ อันนั้น มีจิตศรัทธาเหมือนทิเบต นอนง่าย แล้วก็ใจมั่นคงดุจพระอรหันต์นะโยมนะ และที่สำคัญที่ได้รับ ฟังจากวิทยากรทุกครั้งที่มาหาท่านก็บอกเล่าให้ฟัง สิ่งที่เราอย่า ไม่ควรที่จะไปเกิดนะเกิดชาติใดก็อย่าได้เป็น พระ พระลังกานะโยมนะนะพระลังกาศรีลังกาเนี่ยบวชแล้วสึกไม่ได้ นะพระลังกาม้าอินเดีย นะไม่เคยได้พักผ่อนนะโยมนะ พอใช้งานตลอดทั้งวันเมียฮินดูก็คือประเพณีเมียฮินดูเนี่ย เวลาสามีตายต้องกระโดดนะเข้ากองไฟตายตามนะแต่ก่อนนะโยมนะหมูไทยก็เชื่อว่าคนไทยเนี่ยชอบกินหมูเนาะหมูเป็นอาหาร จานโปรดของคนไทยเชื่อว่าหากใครได้กินอาหารที่ทำจากหมูแสดงว่าฐานะมีอันจะกินใช่ไหมไก่จีนใช่ไหมคนจีนชอบฆ่าไก่เพราะเอาไก่ไปบวงสรวงตามเทศกาลต่างๆนี่อย่าเกิดเป็นพระลังกา <coughs> ม้าอินเดียม้าม้าอินเดียเมียฮินดูหมูไทยไก่จีนนะโยมนะ นะฮะ อ่ะก็คงจะ สรุปให้โยมได้ฟังเพียงแค่นี้แหละนะโยมนะ โดยเฉพาะพระอาจารย์ก็พูดให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังอยู่เป็นประจำว่า ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็จะมาได้เลยนะโยมนะบางคนมีเงิน รวยด้วยแต่ไม่มาไม่มี ไม่มีโอกาสได้มานะฮะ ให้เราไม่มีถึงได้เนาะคุณแม่เนาะเออ บางคนมีศรัทธาอยู่นะ ประการที่สองสุขภาพนะสุขภาพบ่เอื้ออำนวยเฮาบ่มายามนี้ เฮาสิมายามใดล่ะโยมเฒ่าแก่ไปแล้วสังขารร่างกายสิมาได้บ่จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรแม่นบ่โยม จะเข้าที่นอนพึงพรพึงสอนภาวนาพระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตาแม่นบ่ นะฉะนั้นสุขภาพการไป <coughs> บุญ <coughs> ไอจนเจ็บลิ้นปี่โยม ไอจนมัน <coughs> ไอจนมันหักออกมาจนมัดใส่มัดปุ่น อ่าการไปแสวงบุญตามรอยบาทพระศาสดานี้จะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บและมีสุขภาพที่ดี นะเพราะแต่ละแห่งที่จะต้องไปนี่ต้องใช้เวลาเป็นวันนะและเมื่อไปถึงสถานที่หนึ่งๆก็ต้อง เดินด้วยเท้าบางแห่ง ก็ต้อง เดินขึ้นเขาอย่างนี้นะฮะ สามก็คือปัจจัยบางคนนี่โอ้ยศรัทธามี สุขภาพแข็งแรงคักแต่บ่มีเงินนะไม่มีปัจจัยอันนี้สำคัญนะ นับว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากถ้าไม่มีเงินที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการไปนี่ก็จะไปไม่ได้เลยยกเว้นมีผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายให้ ในรอบนี้ก็อนุโมทนาบุญกับโยมแม่อนงสัตว์แล่นนะท่านเป็นโยมแม่มหาอุบาสิกาผู้ที่อุปถากพระอาจารย์นี่แหละ ท่านก็เห็นพระอาจารย์อยากมานะท่านก็เป็นเจ้าภาพให้แล้วท่านก็มาด้วยนะ เออสาธุรอบต่อไปก็อนุโมทนาบุญกับ ครอบครัวแสงบุญนะฮะ เดือนหน้านี่ นะฮะสามคือปัจจัยสี่ก็คือผู้นำโยมหากไปคนเดียวคงลำบากนะโยมนะถ้าไม่เคยไปมาก่อนนะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีผู้นำเป็นผู้รู้ผู้แนะนำในสถานที่ต่างๆในการไปชม แล้วก็ห้าอุปสรรคโยมนะทั้งสี่ข้อที่พระอาจารย์กล่าวมาในพร้อมแล้วคือยังไง ศรัทธาก็มีสุขภาพก็มีปัจจัยก็มีผู้พามาก็มีแต่มีอุปสรรคมีมารนะโยมนะ อ่า ก็คือ อ่ามีมารนะฮะ แต่จะมีมารหรือเหตุที่ทำให้ไม่ตัดสินใจเช่นก็ว่าอินเดียสกปรกส้วมก็ไม่มีต้องฉี่ต้องอึตามท้องทุ่งนา หรือข้างถนนเผลอๆอาจจะไปเหยียบระเบิดหรือว่าอึที่ผู้ถ่ายไว้ก่อนแล้วเนี่ยเราคงทำไม่ได้ไม่เคยทำลำบากนะ ไม่ไปก็ไม่เห็นเป็นไรว่าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้มีภาพสังเวชนียสถานสี่แห่งถ่ายทำให้ดูถึงบ้านนะ เห็นไหมมีวิดีโอทำให้เราเห็น เหมือนบอกอืมนะ นี่นายมนะ จากนั้นก็ นำควันหลงมาเล่าสู่เหล่าท่านทั้ง หน่อยนะ อย่างนอกของฝากใบโพธิ์เพิ่นว่าเออแป๊บนึงแป๊บนึง เอาใบโพธิ์มาฝากโยมแม่หน่อยนะลูกพระเอาซั่น เออนี่ใบโพธิ์นะใบโพธิ์ ใบโพธิ์นะต้นพระศรีมหาโพธิ์นะโยมนะ เออ เดี๋ยวจะไปฝาก นะ โอ้เอาแค่นี้แหละโยมพระอาจารย์ก็จะได้พักผ่อนกินยาแล้วแหละ ขอความสุขความรวยความสวยความดีความมั่งมีสีสุข ความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดมีแก่ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะบุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นมีจากการที่พระอาจารย์ได้มาแสวงบุญในครั้งนี้นะสี่สังเวชนียสถานขอบุญนั้นกุศลนั้นจงส่งผลให้ญาติธรรมได้บุญด้วยกันเด้อกินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มี ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ด้วยกันทุกงวดนะเจ้าค่ะสาธุพรุ่งนี้พระอาจารย์ก็กลับแล้วเดี๋ยวเข้ารายการตามปกติแล้วสาธุ